สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Devilgamer นะครับ วันนี้ก็คงอยู่กับเกม Line Rangers Season 2 อีกเช่นเคยนะครับ ก็พอดีช่วงนี้ครับติดสอบ final นะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ออกคลิปนะฮะก็เลยเป็นว่างไป 1 สัปดาห์นะครับ วันนี้ก็จะมาประกาศข่าวดีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังเล่นเกม Line Rangers นะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันนะครับ จะใช้เป็นแบบ Guest Login นะครับ ก็ไม่ได้ใส่ ID Line ในการเล่นนะฮะนี่นะฮะที่บอกที่เป็นกิจกรรมนะครับ กิจกรรมนะครับฟรีรูบี้นะครับ ถ้าแบบเพื่อนๆเล่นเกมในเวลาที่กำหนดนะก็คือวันนี้นะครับ ถึงประมาณวันที่ 15 นะครับ เดือน 5 นะฮะถึงเวลาประมาณ 4 ทุ่มนะครับของเรานะฮะแต่ของญี่ปุ่นนี่ประมาณเที่ยงคืนนะครับ ของเรานี่ 4 ทุ่มนะครับ ไม่ใช่เที่ยงคืนนะในช่วงเวลานี้ครับถ้าเพื่อนๆเข้าเล่นนะครับ ก็จะได้ 100 เม็ดครับฟรีๆนะครับแจมแมวไปเลยทีเดียวเชียวนะนี่นะฮะ100 เม็ดนะครับ คือเข้าได้แน่ๆนะและนี่ก็โอ้โห เล่นใหม่ได้ คือจะให้เห็นนะว่ามีกิจกรรมจริงๆนะ เพราะแบบตัวหลักผมมันรับไปแล้ว แล้วมันไม่เห็นกิจกรรมนี้นะ มาถึงเขาก็สอนเล่นเลยนะ ผมอยากจะไปกดรูบี้อ่ะ โอเค เดี๋ยวไปหัดเล่นมือใหม่เลยแล้วกันนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาบอกประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมก็จะมาเปิดรูบี้ด้วยนะฮะเพราะตัวเกมที่มันมีรูบี้ให้เปิดเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ100 เม็ดกว่าๆเนี่ยมาลองเปิดดูครับสำหรับตัวเกมนะฮะ คือถ้าเราแบบ ปิดเกมไปแล้วมันก็น่าจะหายไปนะครับตัวนี้นะคือเปิดเล่นๆนะครับอยากรู้ว่ามันจะได้ดีกว่าตัวหลักหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ กลับมาย้อนวัยนะครับ ตอนแบบแรกๆเนี้ยผมว่ามันนะแบบคือไอ้ Ranger เราไม่ออกมายังไม่เยอะนะแบบค่อยๆฆ่าศัตรูอะไรอย่างเงี้ยนะ มันดูแบบน่ารักอีกแบบนึงนะ แต่ถ้ามันออกมาเยอะแล้วมันแบบมันดูปวดตายังไงไม่รู้นะแล้วช่วงแบบ Season 2เป็นต้นมานี่นะแบบถ้าเราแบบสุ่มได้ Ranger ดีๆขึ้นมาหน่อยแบบ6ดาวอะไรพวกนี้นะเอาไปได้ใน stage แบบที่ยังแบบยังไม่ถึง100อย่างงี้นะเอ้ยประมาณแบบยังไม่ถึง200พูดง่ายๆนะผ่านได้ง่ายมากครับ ไม่เหมือนซื่อสมัยแบบแรกๆนะฮะคือมันจะอาจจะหมดสนุกไปได้นะครับถ้าเราเพื่อนๆเอาตัว Ranger เก่งๆไปเล่นอะไรอย่างงี้นะ คือเพราะสมัยแบบ season 1อย่างงี้ไม่มีนะฮะไอ้พวก6ดาวอะไรอย่างงี้นะผมก็เพิ่งมาเล่นตอน Season 2กำลังจะมานะเล่น Season 1ประมาณแค่ เดือนกว่าๆ2เดือนนะครับแล้วก็ Season 2ก็มานะก็คือเพิ่งมาจับประมาณสิ้นปีที่ผ่านมานะ สำหรับเกมนี้นะก็เลยติดมาเลยถึงปัจจุบันนี้นะอันนี้เขาก็สอนการรวม Ranger นะครับแล้วได้เลเวลนะเราก็คงรู้กันมันไปหมดแล้วนะโอเคถึงเวลาเปิด Gacha อันนี้เขาเปิดเอาแค่ normal นะเกรดกากนะครับคือสอนว่ามีรูบี้มาเปิดซะบ้างอะไรอย่างงี้นะมาหลอกไถ่ตังอะไรประมาณนี้นะ โอเคเรามาดูกันนะครับนี่นะ100 เม็ดผมมันได้แค่นี้ไงเสียดายอะแป๊บนึงนะ ถ้าผมอัพเวลอีกประมาณสัก3เวลนะไปจัดการเลยแล้วกันนะครับ ก็ จะได้มาอีกเวลละเท่าไหร่วะไม่ใช่นี่ครับ ผมจำผิดนะผมไปจำเลเวล master นะ ที่มันได้เวลละ5นะฮะ5 ruby นะครับแต่ไอถ้าเป็นแบบปกตินะฮะ คือเวลสีเหลืองเนี่ยนะฮะ มันจะได้แค่3เม็ดนะครับ โหก็เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยอยากจะเปิดแบบ5+1นะฮะทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะผมเนี่ย ขยันนะครับ เบื่อตัวหลักแล้วมาเล่นตัวนี้นะไอตัวพวกนี้ไม่ได้เห็นตั้งนานเลยนะครับเพราะถ้าเป็นตัวหลักนี้ไม่มีใครเขาเล่นแล้วนะไอตัวพวกนี้นะ เล่นอย่างมากก็แค่เอามาเก็บเป็น master แล้วก็เอา ruby นะแต่ถ้าเป็นแบบสมัยก่อนนี่จำเป็นนะ ที่แบบช่วงซีซั่น1นะฮะ ถือว่าจำเป็นนะ ในการต่อสู้แบบช่วงด่านแรกๆนะเวลยากเขายังไม่รู้เลยนะ ไม่ได้ซื้อกล่อง ไอ ไม่ได้ซื้อขวดเลเวลด้วยนะบวก 50% มันท่าทางจะใช้เวลานะครับเนี่ย คิดถึงเหมือนกันครับแบบ Line Ranger ที่เล่นแบบด่านแรกๆนะ คือถ้าแบบเพื่อนๆอยากที่จะท้าทายนะครับคือแบบไม่ต้องเอาไอ้พวก Platinum Ranger นะครับหรือว่า Ranger ที่เปิดจากไอ้ Gacha เนี่ยมันจะลุ้นกว่าครับก็คือแบบพูดง่ายๆคือเอา Ranger ฟรีนะครับที่สามารถเก็บได้ตามด่านนะครับเอามาเคลียร์นะครับมันจะลุ้นกว่านะครับแต่ถ้าเป็น Ranger ที่หาได้จากด่าน stage พิเศษนะครับก็ยังถือว่าโกงอยู่นะฮะ เพราะตัวนั้นมันหาได้ตั้ง6ดาวนะครับ ก็ถือว่า damage สูงอยู่นะครับพวกนั้นนะคือถ้าเอา5ดาวแบบผ่านด่านได้อย่างนี้นะด่านหลังๆหน่อยนะประมาณสัก180 190อย่างนี้นะก็ถือว่าค่อนข้างเก่งนะ ความพยายามสูงนะครับแล้วมันจะแบบ เกมมันจะสนุกขึ้นกว่าเดิมนะฮะที่เอาแบบเวล6มาตีอะไรอย่างนี้นะไม่ได้เวล6เลย6ดาว7ดาวมาตีนะพูดผิดเดี๋ยว ก็อีกประมาณน่าจะ3เวลนะครับ ผมก็เคลียร์ไปเรื่อยๆนะขนนกมันจะพอหรือเปล่าไม่รู้นะ ผู้เล่นที่แบบเริ่มเล่นใหม่แต่แบบ ช่วงที่เขาอัปเดตไอ้ 2.1 มานี่นะ patch นะ ก็จะเล่นยากหน่อยนะครับเพราะขนนกมันจะมีจำกัดนะครับ ต้องรอเวลานะ ไม่สามารถแบบ เอาคะแนนมิตรภาพมาแลกขนนกได้เยอะๆนะเหมือนสมัยก่อนอะไรอย่างนี้นะ ก็ต้องรอกิจกรรมรอวันต่อมาแล้วแลกได้20ขนนะหายากครับ ซึ่งตัวหลักผมก็ขนนกนี่หายไปจากที่มันอัปเดตมานี่นะหายไปเป็นพันขนแล้วนะ ตอนนี้เหลือแค่ 3,000 ขนเองโอ้โห เสียดายแล้วนะหมดเร็วมากครับจริงๆผ่านมาแค่แบบ เดือนกว่าๆเองนะเนี่ยหมดไปตั้งพันขนแล้วนะครับ เสียดายตอนก่อนผมไม่ได้แบบเก็บขนนกจริงจังนะครับแล้วก็ไม่ได้เล่นเกมนี้ตั้งแต่แรกนะครับถ้าเล่นเกมนี้ตั้งแต่แรกก็สามารถเก็บขนนกมาแบบช่วงแบบซีซั่น1อะไรอย่างงี้นะ ตอนนั้นเก็บได้อยู่นะครับแต่ผมไม่ได้เล่นนะเพิ่งมาเล่นแบบสิ้นปีนี้นะเวลาในการเก็บกับเวลาหาเพื่อนมันยากครับกว่าจะให้เพื่อนส่งไอ้คะแนนมิตรภาพมานี่ก็ไม่ง่ายๆนะ หรือว่าเราเป็นคนส่งไปนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ โอเคเวล4แล้วอัพรีบไปอย่างเดียวแล้วกันครับเพื่อให้แบบแร่มันจะได้เพิ่มไวๆหน่อยครับไม่งั้นมันช้าเกินนะครับแต่พวกนี้ก็ไม่จำเป็นนะ มาเคลียร์ให้เล่นดูนะครับจะเอาให้ได้150เมตรนะครับไปเปิด5+1นะถ้าทางจะเคลียร์ยากนะครับ มันค่อนข้างที่จะช้าอยู่นะครับ ไม่ทันใจเหมือนตัวหลักนะครับ คือมันตีเดี่ยวนะครับไม่มีตัวตีสเปซเลยนะครับ ช่วงแรกๆก็เป็นอย่างนี้ฮะ ก็เพื่อนๆนะครับสามารถติดตามรีวิว Ranger ได้นะครับที่channel ของผมนะ ก็เดี๋ยวจะอัพไอ้นั่นนะฮีทแมน7ดาวนะฮะ แล้วก็น่าจะรีวิวตัวเยโร่7ดาวเหมือนกันนะครับเห็นว่ามันค่อนข้างดีอยู่นะครับก็เลยจะอาจจะมารีวิวนะฮะ โอเคเคลียร์แล้ว นี่ฮะถ้าแบบเราแบบไม่ได้ใช้แบบ Platinum Ranger นะครับหรือว่า Ranger ที่เปิดจาก Gacha นะฮะ มันก็จะสนุกอย่างนี้นะฮะคือแบบลุ้นมากครับกว่าจะผ่านได้แต่ละด่านอะไรอย่างนี้นะ แต่ถ้าเปิดแบบพวกนั้นเอาพวกนั้นมาเล่นนะครับมันจะโกงไปนะครับ เพราะตัวมันเก่งมากครับเก่งเวอร์กว่าไอ้ตัวที่เก็บได้จากตามด่านความสนุกมันก็อยู่ในการเคลียร์ด่านนี่แหละครับ แต่เล่นแบบพวก Challenger ฟรีก็ต้องใช้ความพยายามเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะสมัยก่อนผมไม่ผ่านด่านไหนเครียดค่อนข้างเครียดนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ด่านใหม่ผมก็ยังไม่ได้ไปเคลียร์เลยนะครับ เพราะมันค่อนข้างยากอยู่นะครับตีแรงมากไอ้พวกมอนพวกนั้นนะครับ200กว่าๆนะครับ ยังไม่ไปเคลียร์ถึงด่านสุดท้ายนะ ก็เดี๋ยวรอปิดเทอมก่อนนะครับเดี๋ยวก็อาจจะเคลียร์นะครับ ถ้าเคลียร์ไหวนะ เพราะมันยากด้วยนะครับ200เท่าไหร่มู240มั้งฮะ200แบบ238 239เนี่ยยากประมาณนั้นนะครับ เคลียร์นานอยู่ครับเป็น10นาทีได้มากกว่าผ่าน ถ้าผ่านได้คือต้องตัวเทพจริงฮะเอาตัวฟรีมาตีไม่มีทางผ่านแน่ๆครับ คลิปมันยาวยังไม่รู้นะ ผมไม่ได้จับเวลาด้วย ความพยายามสูงเนี่ยเล่นตัวเกมนะครับ ผมจำได้ว่าผมสมัคร ID Line ไว้อีกตัวหนึ่งครับแต่จำรหัสไม่ได้ครับมันก็เลยเข้าไม่ได้เลยครับจะไปแบบอะไรลืม password มันก็ไม่เห็นส่งข้อความมาทางเมลเลยนะก็ไม่รู้เหมือนกันนะงงเหมือนกันครับก็แบบคนที่จะมาเล่นใหม่ช่วงนี้ก็ได้เปรียบหน่อยนึงนะฮะคือแบบสามารถเอาไอ้ตัวแบบแรกๆนี้นะเอาไปอีโวได้นะนี่อย่างไอ้เลียวนาร์ดกบ โง่ๆนี่นะ สามารถเอาไปอีโวแล้วเป็น4ดาวได้ไอ้นี่นะ skill พายุมานะครับแต่ก็เก็บยากอยู่เหมือนกันนะครับใช้หลายตัวมากครับกว่าจะได้ต้องเอาไป รวมร่างกันให้ได้ master แล้วก็เอาไปอีโวแต่ละขั้นถึงที่เห็นมันมี drop ก็2ดาวนะมี drop อยู่แต่3ดาวไม่น่ามีมั้งครับจะได้จากการเปิดไอ้ Gacha มิตรภาพนะครับกับ stage พิเศษไม่รู้มีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวไปลองซื้อขวดดูครับจะได้เร็วขึ้นกว่านี้นะเพราะตอนนี้ก็ประมาณ2เวลนะครับใกล้แล้วนะครับเพื่อนนะครับ ส่งคะแนนมิตรภาพครับน่าจะได้อยู่ครับ ได้จริงด้วยฮะ โอเค5ตัวพอดีครับ อันนี้ไอ้พวกนี้น่าจะเป็นบอทนะครับ เป็นบอทแล้วฮะเอามาช่วยเราครับสำหรับคนที่ไม่มีเพื่อนนะก็พวกนี้มาช่วยได้นะก็ตามเลเวลครับเก่งตามเลเวลตอนก่อนผมก็งงนะว่าผมไม่ได้ add เพื่อนมันมาได้ไงวะไอ้พวกนี้อะไรอย่างงี้นะแต่ที่ไหนมันเป็นบอทโอเคซื้อได้แล้วเอ้ยไม่ได้ดีกว่าจำผิดว่าขวดหนึ่งมันไม่ได้ก็ไม่ซื้อนะหญิง ไม่งอนะไปจำผิดกับไอ้แรกไอ้ขนนกนะ ที่แท้ไอ้แลกขวดที่มันใช้500ครับไม่เล่นนานครับช่วงนี้ คือแบบเล่นแต่ไม่ได้ไปจำมากนะครับ ผมสังเกตว่าแบบ ไอ้ตัวแรกๆนะครับที่แบบ อย่างไอ้พวกนี้อะตัวแรกๆนี่การออกแบบ Ranger มันจะดูน่ารักกว่าไอ้ตัวหลังๆที่มันออกแบบมานะครับแต่ไอ้ตัวที่อีโวได้นะครับมันดูแล้วไม่ค่อยน่ารักครับ เทียบตอนแรกๆนะครับ อย่างไอ้พวกนี้นะ ดูแบบน่ารักดีนะ Ranger ตั้งแต่ Season 2ขึ้นมานะครับไม่มีตัวเล็กๆเลยนะครับมีแต่ตัวใหญ่ๆนะไม่หุ่นยนต์บ้างก็เป็นในตัวอะไรไม่รู้บ้างนะครับมีเห็นตัวเล็กๆอย่างมากก็ไอตัวผึ้งเอ้ยแต่ผึ้งมันก็เป็นตัวอีโวนะไม่ได้เป็นตัวใหม่นะพูดเล่นๆนะครับพูดถึงแบบถ้าเราเปิดมาแล้วได้ไอ้มูนอะมูนไอ้ที่ขี่เจ็ตสกีนะไม่ขี่เรียกว่าขี่อะไรวะขี่ตัวโต้คลื่นนะผมก็เรียกไม่ถูกนะครับได้ขึ้นมาร้องเลยนะครับไอ้มูนสกายกายสักอย่างครับไม่ได้ไปจำชื่อมันนะครับเพราะผมไม่ได้นะจำได้แต่ AK นะครับเพราะผมมีนะในตัวหลักนะอัพยังอัพยังอัพยัง เอ้ยอัพแรกถึงเวลาที่รอคอยมาแสนเนิ่นนานนะครับเปิดเลยครับเปิดเลยฮะ เราไม่รู้อะไรอยู่แล้วครับ เปิดกันครับเปิดเล่นๆอ่ะ โอ้โห แบ็กเมก เอ้ยไม่ได้แบ็ค ดักเมกคาร่าครับ5ดาวอะมาวัดกันเลยครับว่า ระหว่างที่ไม่มีกิจกรรม6ดาวกับ7ดาว rate คูณ2นะฮะ กับมีกิจกรรมนะฮะ ดูว่าไหนเยอะกว่าครับถ้ามีกิจกรรมผมเปิดไปแล้วนะครับช่วงที่ต้นเดือนนะครับของแต่ละเดือนนะครับผมก็จะมาเปิดกันนะฮะอันนั้นนะครับมีกิจกรรมนะแต่อันนี้นะครับไม่มีนะครับธรรมดานะครับดูดิว่า5ดาวเยอะหรือว่า6ดาวเยอะนะฮะต่อมาครับดูดิ เป็นไงฮะสมชายรู้สึกดีใจยังไงไม่รู้นะ สะใจครับต่อมาโอ้ คาวไนท์บาวนะครับโอ้ ดีเหมือนกันนะครับเนี่ยแต่ไม่ได้ไอ้ floating bow นะฮะ floating bow นี่เป็นขั้นกว่าอะไรประมาณนี้ฮะขั้น7ดาวอะเอาตัวนี้มา master มารวมร่างกันถ้าแบบเพื่อนๆแบบเริ่มต้นอะไรเงี้ยแล้วได้เหมือนผมอย่างนี้นะ เล่นไปได้ยาวนะครับ คือแบบพูดง่ายๆคือรุ่งนะครับแล้วเก็บไปกบแดงนะครับ6ดาวมาอัปเกรดเป็น7ดาวก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่อะไรอย่างนี้นะ หรือไม่อัพก็เล่นเป็น master อย่างนั้นก็ดีครับเพราะมันเรียกมาไวนะเป็นสายชนที่ดีครับตัวนี้นะแต่เป็นสายแทงไม่ค่อยดีครับมันไม่ค่อยถึกนะ ลองดูดิต่อมาเป็นอะไร เอาฮิปฮอปนะ สมชายมา2ตัวแล้วฮะ สุดท้ายโอเค ลูซิเฟอร์คนนี้เนี่ย ถามเอาคุ้มไหมอ่ะมัน ไม่คุ้มนะครับไม่เห็นว่าไม่มีกิจกรรมก็คืออย่างนี้นะ ก็พิสูจน์กันแล้วครับว่า มีกิจกรรมก็ยังดีกว่าครับถึงจะได้ไอตัว6ดาวกับ7ดาวน้อยก็คือ แต่ถ้าไม่มีกิจกรรมไม่ได้แค่ตัวเดียวครับโอเคก็วันนี้ก็มาบอกแค่นี้นะครับว่าช่วงเวลานี้นะครับ วันนี้นะครับ15 พฤษภานะครับมีอีเวนต์นี่นะจะได้รับทุกคนนะสำหรับ100รูบี้นะครับมารับกันได้นะครับสิ้นสุด4 ทุ่มนะครับวันนี้เหมือนกันนะครับ15 พฤษภานะครับแล้วก็มาเพื่อนๆสามารถติดตามคลิปรีวิวได้นะครับถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe ได้นะครับถ้าแล้วพบเจอกันใหม่ในวิดีโอครั้งหน้านะครับ บ๊ายบายขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ